กับดักการลงทุนในหุ้นปันผลสูง ช่วงนี้บริษัทในตลาดหุ้นหลายแห่งกำลังประกาศผลการดำเนินงานประจำปี ซึ่งนอกเหนือจากตัวเลขรายได้ กำไรที่นักลงทุนหลายคนเฝ้าติดตาม ข้อมูลอีกอย่างที่สำคัญสำหรับหลายคนคือการจ่ายปันผล แน่นอนว่านักลงทุนส่วนใหญ่มักจะชอบลงทุนและมองหาหุ้นที่มีอัตราผลตอบแทนจากปันผลสูงๆ อย่างไรก็ตาม มันก็มีสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม เมื่อคิดจะลงทุนในหุ้นลักษณะนี้ แล้วกับดักการลงทุนในหุ้นปันผลสูงมีอะไรบ้าง สมมุติว่าบริษัท เอ มีกำไร หนึ่งร้อย ล้านบาท ประกาศจ่ายเงินปันผลจำนวน สามสิบ ล้านบาท ถ้าบริษัทมีหุ้นทั้งหมด สิบ ล้านหุ้น หมายความว่าคนที่ถือหุ้นบริษัทนี้อยู่จะได้เงินปันผลหุ้นละ สาม บาท คำถามคือ แล้วเงินปันผลจำนวนนี้นั้นถือว่ามากหรือน้อย ก่อนจะตอบคำถามนี้ เราต้องรู้จักการหาอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผล หรือ Dividend Yield กันก่อน ซึ่งวิธีการก็คือ เอาเงินปันผลต่อหุ้น หารด้วยราคาหุ้นในปัจจุบัน แล้วคูณ หนึ่งร้อย เพื่อแปลงผลให้เป็นเปอร์เซ็นต์ ทำแบบนี้ก็เพื่อให้เห็นว่าเงินปันผลซึ่งถือเป็นผลตอบแทนที่เราได้รับเทียบกับต้นทุนที่เราลงทุนไปมันมากหรือน้อยแค่ไหนนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าราคาหุ้น เอ ที่เราถืออยู่ ห้าสิบ บาท การที่บริษัทจ่ายเงินปันผลให้ผู้ถือหุ้นหุ้นละ สาม บาท จะมีอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลเท่ากับ หกเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นเราจึงค่อยนำผลเปรียบตอบแทนเทียบกับการลงทุนในสินทรัพย์อื่น เช่น อัตราดอกเบี้ยเงินฝาก อัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้ พันธบัตรรัฐบาล หรือหุ้นตัวอื่น เพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุน โดยทั่วไปแล้ว Dividend Yield ยิ่งสูงยิ่งดี เพราะนั่นแปลว่า ผู้ถือหุ้นจะได้รับผลตอบแทนในรูปของเงินปันผลในสัดส่วนที่สูง เมื่อเทียบกับราคาหุ้น อย่างไรก็ตาม แม้โดยหลักการแล้ว Dividend Yield ยิ่งมีค่าสูงก็ยิ่งดี แต่มีบางอย่างที่เราไม่ควรมองข้าม เมื่อเรากำลังจะลงทุนในหุ้นที่มี Dividend Yield สูงๆ ซึ่งก็ได้แก่ Dividend Yield สูงๆ อาจสะท้อนว่าธุรกิจของบริษัทกำลังมีปัญหา เนื่องจาก Dividend Yield คือการนำเงินปันผลต่อหุ้นมาหารด้วยราคาหุ้น เพราะฉะนั้น Dividend Yield ที่สูงๆ อาจเกิดจากราคาหุ้น ซึ่งเป็นตัวหารปรับตัวลดลง ซึ่งอาจสะท้อนว่าบริษัทกำลังมีปัญหาบางอย่าง ดังนั้นใครก็ตามที่เจอหุ้นที่มี Dividend Yield สูงๆ ต้องศึกษาดูให้ดีก่อนว่าบริษัทกำลังมีปัญหาจนทำให้ราคาหุ้นลดลดลงมาหรือไม่ และถ้าบริษัทมีปัญหาจริง ปัญหานั้นจะส่งผลกระทบกับกำไรและความสามารถในการจ่ายเงินปันผลในอนาคตมากน้อยแค่ไหน เพราะถ้าธุรกิจกำลังเจอปัญหาใหญ่ สุดท้าย Dividend Yield ในอนาคตก็จะลดลงตามราคาหุ้นที่ลดลงได้เช่นกัน บริษัทนำกำไรพิเศษมาจ่ายเงินปันผล กำไรจากรายการพิเศษก็อย่างเช่น กำไรจากการขายสินทรัพย์ของบริษัทออกไป กำไรจากการขายบริษัทย่อย หรือกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน หากในปีนั้นกำไรจากรายการพิเศษมีจำนวนมาก หลายครั้งบริษัทก็จะนำกำไรจากรายการพิเศษเหล่านั้นมาร่วมจ่ายปันผลให้กับผู้ถือหุ้นด้วย ประเด็นคือ กำไรจากรายการพิเศษเหล่านี้ส่วนใหญ่เกิดขึ้นนานๆครั้ง เพราะฉะนั้นเราต้องคิดด้วยว่าในอนาคตหากไม่มีกำไรจากรายการพิเศษ เงินปันผลก็จะลดลงตามไปด้วย การเพิ่มขึ้นของอัตราดอกเบี้ย เมื่อประเทศนั้นๆเข้าสู่ช่วงอัตราดอกเบี้ยขาขึ้น การลงทุนในหุ้นในภาพรวมจะมีความน่าสนใจลดลง ด้วยเหตุผลเรื่องต้นทุนทางการเงินที่สูงขึ้น ประเด็นคือ หุ้นของบริษัทที่มี Dividend Yield สูง จำนวนไม่น้อยถูกจัดเป็น Defensive Stock หรือหุ้นที่มีความผันผวนน้อยในทุกภาวะตลาด ที่เห็นได้ชัดคือ ธุรกิจสาธารณูปโภคอย่างน้ำประปา โรงไฟฟ้า ซึ่งธุรกิจเหล่านี้มักใช้เงินลงทุนสูง ซึ่งแหล่งเงินทุนก็มักมาจากการก่อหนี้ ดังนั้นการที่อัตราดอกเบี้ยกำลังเพิ่มขึ้น จะทำให้ธุรกิจเหล่านี้มีภาระทางการเงินที่สูงขึ้น จนอาจส่งผลต่อความสามารถในการทำกำไรและความสามารถในการจ่ายเงินปันผลในอนาคต ธุรกิจอาจอยู่ในอุตสาหกรรมที่อิ่มตัวหรือไม่เติบโตแล้ว หลายคนคงเคยได้ยินคำว่าธุรกิจ Cash Cow ซึ่งเป็นธุรกิจที่ทำรายได้และเงินสดให้แก่เจ้าของกิจการอย่างสม่ำเสมอ การที่มีเงินสดเหลือเยอะและส่วนให้มีส่วนให้บริษัทสามารถจ่ายปันผลออกมาให้ผู้ถือหุ้นได้ในอัตราที่น่าพอใจ ทำให้บริษัทลักษณะนี้มี Dividend Yield สูงได้ อย่างไรก็ตาม การที่บริษัทมีเงินสดเหลือเยอะ ถ้ามองอีกมุมก็คือธุรกิจไม่มีความจำเป็นต้องลงทุนจำนวนมาก เนื่องจากอุตสาหกรรมนั้นอยู่ในช่วงอิ่มตัวหรือไม่เติบโตแล้ว ซึ่งการลงทุนในหุ้นของบริษัทที่ธุรกิจอยู่ในช่วงอิ่มตัวแล้ว นักลงทุนอาจหวังได้เพียงแค่ผลตอบแทนจากเงินปันผล ไม่ใช่ส่วนต่างราคาหุ้น สรุปแล้วทั้งหมดที่เล่ามาคงทำให้เห็นแล้วว่า ถ้าเราเลือกที่จะลงทุนในหุ้นปันผลสูง สิ่งสำคัญคือเราต้องศึกษาและวิเคราะห์ว่าบริษัทนั้นมีศักยภาพในการเติบโตมากแค่ไหน คุณภาพของบริษัทเป็นอย่างไร บริษัทสามารถจ่ายปันผลให้เราได้สม่ำเสมอไปตลอดหรือไม่ เพราะโดยหลักการแล้ว การลงทุนในหุ้นที่จ่ายปันผลสูงเป็นสิ่งที่ดี แต่เราก็ควรคำนึงถึงประเด็นต่างๆเหล่านี้ ก่อนที่จะเข้าไปลงทุน ไม่อย่างนั้นเราก็อาจเป็นคนหนึ่งที่ติดกับดักหุ้นปันผลสูงก็เป็นได้